โอเคก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ เข้าสู่ Assassin's Creed สาม part ที่เจ็ดกันแล้วนะครับผม เฮ้อวันนี้ก็จะมาทำอะไรกันเลยนะครับ ให้มาหาเพื่อนคนตีนคนนี้นะ Start mission แม่งเบยครับ Start แม่งเบยครับ เออ
Káts, onkeniio'tenhserá:ien. Oiá:ner wa'onkenirihwanón:tonhse' aietenirò:roke' tsi nahò:ten teiotonhontsóhon ne aiò:karahwe' aorihwà:ke.
ดูแม่งฟินมาก เลย
Titiatáhsawen' ne aetenisto'serarò:roke'. Enwá:ton è:neken ne tho tentitiatkahthónnionhwe' ne aietenitsi'nahkohnsén:ni.
มันบ่นอะไรกันวะ ผมอ่านไม่ออกเลยนะ พูดกันซะยิกเลยนะครับ นั่นนู่นเหรอครับผม โอเค โอ้โอจะไปไงอะ ดูก่อนดิ แป๊บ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 สักครู่ อ๋ออ๋ออ๋อนี่นี่นี่ อ่า อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่เจอละ อ่า
Iahsé:ni, iah sótsi tewentó:re.
อู้ ไงต่อเอ่ย อึ
Í:se' ó:nen.
นี่แหละ ตรงไหน
Hen,
เฮ้ย
Sé:sak tsi nón:we iotsíhkonte'.
โอ้สคริปต์แม่งเบยครับ ไม่ต้องสนใจแล้วครับ เราวิ่งแม่งเลยครับ
Taskena'kè:ra.
โอ้ ฟรีรันแม่งเลย นี่แน่
Kwah nek tákser.
อ้า โอ้ย ตกไอ้สัส แม่งตรงนี้เลย เอาขึ้นไปเลยครับ อ้าว จะลงไปไหน โอ้ย รีสตาร์ทแม่งเลย ไม่เอา เอาแม่งเลยครับ แม่งกระตุกอ่ะ
Hátskwi, iah sótsi tewentó:re.
เมื่อกี้แม่งตะกราตุก มันกลับไปใหม่เบย เออ เฮ้ย ไม่เอาตรงนี้
Wahsakatéhtak, kahnió:ron nontáhse'.
แหม ไหนเบย มันต้องเริ่มแต่ตรงนู้นเลยเนี่ย เออ ตรงนู้น ผมว่า รีใหม่ดีกว่า ผมว่าเราต้องรีใหม่เลยครับ โอ้ แม่งไม่ได้เลย
Taskena'kè:ra.
อ่า โอเค เออ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเว้ยพวก เออ
Sahkátstek, ne kén:ton tsi sénha ahsehsáksteke'.
อ่า แม่งตกเลยเฟรมเรท โดดแม่งเลย อ่า โดดกระโดด ดูก่อน อ่า เออเฮ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ย แม่งกระตุกเลยไอ้ ตกชิบเป้งเลย
Taskena'kè:ra.
เออ ฮึบ เออเออ
Sahkátste' ne kén:ton tsi sénha ahsetsátsteke'.
โอ้โหแม่งเก่งนะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ แม่งกระตุกว่ะ อีห่ากว่าไส้นี่โอ้โห อะไรกูจะผ่านวะเนี่ย แม่งกระตุกอย่างเงี้ยจะผ่านได้ไง
Taskena'kè:ra.
ค่อยไป อ่า อ่าโอ้ยอีกแล้ว รอก่อน นี่เลยนี่เลยกระโดดตรงนี้เลย
Akwáh saianerátie'.
แม่งไปนู่นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้เอ้าตก restart โอ้โหแม่งทำไมแม่งกระตุกจังเลยวะ มา
Taskena'kè:ra.
ดีๆละ อึ๊บ ฮึบ อึ๊บ
Tasahatéhtak, ken' niió:re iontáhse'.
อ่า ปรับอะไรนิดเดียว ปรับกับปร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 ับนี่แหละ กราฟิก ปรับตรงนี้ให้ต่ำไปก่อนต่ำไปก่อนยังไงก็ได้แค่นี้ก็ปรับต่ำไปก่อนครับ เออ ผ่านตรงนี้ไปก่อนแล้วค่อยปรับเป็นปกติ อ่า ภาพอาจจะดูขี้เหร่ชิบหายไปเลยก็ได้นะ
Hátskwi,
ครับ
iónhsa ki' tewentó:re.
เออ รอผ่านตรงนี้ไปก่อน โอ้โห assassin ของแท้ครับนั่นน่ะ เพื่อชิบหาย ขึ้นไปใหม่ โอ้ยต่ำกว่านี้อีกนิดนึง เอาแบบระดับโลโลชิบหายไปก่อน อ่า ปล่อยไปก่อนนะปล่อยไปก่อน
Sahkátste'
ระดับ โลโลไปก่อน
ne kén:ton tsi sénha ahsetsátsteke'.
เอา ไปนู่นอึ๊บ เออเอา เอามึงไปนอนอะไรข้างล่าง กูต้องไปช่วยมึงอีกแล้ว สคริปต์แม่งเบยครับไม่ต้องสนใจครับ อืม เดี๋ยวจะปรับเป็นปกติแล้วอ่าปรับผ่านไปแล้วปรับเป็นปกติแม่งเบยครับ สุดสุดสุดยัง อ่า โอเค ใช่เบย อ่า โอ้ย ไปไหนต่อ อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเออ อ๋อ เออ ไอ้ อะ เออ ผมแม่งเบยครับ ไม่ต้องสนใจครับ ไอ้แม่งเลยนะครับ ต้องสนใจโลกภายนอกเลยนะ ไงต่อ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ แง่หอยขาด้วย ไหนเอ่ย ไหนเบย ไหนอะให้ไปต้นนู้นเหรอ ดูสักครู่ครับ ตรงนี้แหละ อ่า เออ เดี๋ยวเฟลเร็ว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  อ่า ฮึบ อึบ กูกระโดดผิด แอะ กูกระโดด กูกระโดดผิด เออ กูกระโดดผิดเหรอ อืม ไม่เป็นไร ผ่านตรงนั้นมาได้ละ ไม่ต้องสนใจเลย น่า กระโดดขึ้นไปดิ อ่า ฮึบ อึบ อ้าย ขึ้นไป อึบ ไอ เออ นั่นแหละ ขึ้นไปข้างบน กระโดดมาตรงนี้ ตรงนี้ น่า ตรงนั้น ต้องอย่างนั้น เออ คล่องแคล่วว่องไว ให้ไวอย่าช้านะครับ เออ ไปต่อ อ๋อ อ๋อ เจอละ เจอละ อ้า กูกระโดดผิด เฉีย อ๋อ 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 ยังมี ยังมี เอ้า อะไรเนี่ย ตีไม่ได้ซะด้วย แหม กูต้องไปปีนใหม่ใช่ไหมเนี่ย อะไรวะ เอามาให้เราขึ้นไปอยู่ข้างบนนี่ไง เราขึ้นไปปีนใหม่ แล้วมึงไม่ชวนกูขึ้นไปเล่า แหม ให้กูปีนใหม่อีกแล้ว ดูก่อนมันเริ่มจากตรงไหน ตรงนี้ได้ปะเนี่ย อ่า ตรงนี้ได้ ขึ้นไปเลย แล้วกูจะรู้ไหมไปไงต่อ เอื้อ อีกแล้ว อ๋อ ตรงนู้น ตรงนู้น อืม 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 ตรงนี้แหละ ไป ขึ้นมาตรงนั้นเหรอ อ๋อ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  อ๋อ ขึ้นได้ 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 เออ ไป โอ้ย อ่า อึ๊บ เออ โอ้โห ข้างบนเลย ปีนตรงนี้แหละ เอ้า โอ้ย มึงนี่ ขึ้นไปตรงนั้นแหละ เฮ้ย โอ้ย เราขึ้นไปไงเอ่ย ดูก่อน เอามาดูก่อน เอามาดูก่อน อ๋อ กลับไปก่อน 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 ตรงนู้น น่า ต้องปีนได้อีกเด้ ต้องกระโดดปีนได้อีกเด้ เออ อะไรวะ แปลกอนาถ แปลกอนาถซะสิ้นดี อ่า มันต้องกระโดดตั้งแต่ตรงนู้นเลย reload last checkpoint โอ้ย คลิปนี้เป็นคลิปที่ reload บ่อยมากเลยนะครับ โอ้ my god กูเริ่มตรงนี้เลย ปีน ปีน นั่นแหละ เป็น assassin ตั้งแต่เด็กเลยนะ เฮ้ย อ่า ฮึบ เออ นั่นแหละ อ๋อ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  เอาขนนก ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้เหรอ ปีน ปีน อ่า ตรงนี้นี่เอง กูมันก็ควายตั้งนาน เออ นั่นแหละ อ่า โอ้โห ทำไมกูทำไม่ได้ เอ้ย เอ้ย อย่าตก แหม ทำไมกูทำไม่ได้ โอ้โห ไปไปไป ตรงนี้ ตรงนี้ แดกแม่งครับขนนก เก็บแล้ว อ้าว เฮ้ย อ้า ฟัง ฟัง เออ เอ๊ะ กูหยิบมาได้ไงเนี่ย โห แค่นี้ก็ทำไม่ได้นะ เฮ้ย no f e d e l เอาขนนกอีกสามอันเหรอ อ๋อ หาขนนกสามอันงั้นเหรอ เออ ไปตรงนู้นกันนะครับ เอ้ย ตกเลยนักหนาว่า ว่าโยเซโก
Satateweiennentà:'on ken?
ตัดไม่ใช่แม่งเบลยนะครับ
Enwá:ton
ฮะอย่าบอกเมื่อกี้กูเล่นจบแล้วอะ ไม่นะ
Ahontóhon iohsnó:re' aontaióhkwa'te'.
Find and kill skin
Iotkewénies iakenhé:ia'te'.
within the search area อ๋ออ๋อนู่น ไง search area
Kaia'tanó:ron ne kí:ken tehahonhtané:ken. Ó:nenk tsi entewaterihwakweniénhstake' ne sha'oié:ra.
ไป เลย เฮ้ย อ้าว อ้าว ไหนเอ่ย ยิงแม่งเบยนะครับ
Takatehahtióthas aontahsate'shannón:ni.
โอ้ให้กูหาเนื้อกระต่าย
Tóka' entehsátewahte', entewatón:neke' ne kários tánon' ienwatwaia'seraién:ta'ne'.
ยิงแม่งเบยเฮ้ยเก่งจังวะ เชี่ยละ ไปตรงไหนอีก เออจบหนึ่งตัว
Akwáh ne tsi teniwate'shaní:io.
Ó:nen enteniién:sere'.
เย็บ
Iohsnó:re' se'wahrakwe'tarón:ko.
เชือดกระต่าย อื้อหือ แม่เชือดกระต่าย
Tiotierénhton ó:nenk tsi enhsetshén:ri' tsi nón:we kontia'tarò:roks ne kontírio. Tsi iohsnwaká:ronte'
จึกอ่า ได้อีกตัว เออ
tewatkanhónhkwa tsi kahnekihrá:tha'.
ครบแล้วสามตัว
Sé:sak ne kaienterè:'on wathró:ri tsi òn:wa'k tho tontontawá:ni.
จับ ฟิง เชือดแหละ เดี๋ยวธนูอีกหนึ่งดอก แต่สามตัวพอดีเลย อืม กระต่าย ถามจริง มึงเอาเนื้อกระต่ายไปทำอะไร อืม อะไรเนี่ย เนี่ยกูหากี่ตัว อ๋อ นี่นี่นี่
Kanaktí:io ne kèn:'en iontkarhá:ren.
แดกแม่งเลยนะครับ อืม ตัว R O R O Q R R อะไรอ่ะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
Hao' ki' ó:ia' tsi tiatkarhá:ren.
เออ ทำได้ไงวะ ช่างแม่งครับ ไม่ต้องสนใจเลย เดินไปเลย
Kèn:tho satkarhá:ren.
Ken' ken ní:ioht.
Ioiánere', hao' tiate'nién:ten ne sénha kario'towá:nen ieteniié:na tsi nikarì:wes ionkenirhá:re'.
พูดกันเร็วๆเด้ แท็กอเดีย อืมอ๋ออ๋อแท็กอเดีย มันต้องมีอะไรแน่นอน มันไหนดีเอ่ยตรงนี้เลย และแกลน ส่องส่องส่องกบส่องกบ แหม่ไม่มีเลยนะครับ เอื้อ โอ้นี่นี่ไงเออเฮือ แม่มันชอบกินตีนจังเลยใคร
Ho ítewe's, sate'shaní:io's ne sa'én:na.
โน่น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 ค่อยๆ
Iah,
เฮ้ยแม่งมึงเป็นลาฟเหรอวะ
kahnawà:ke teiotáhsawen oná:ien enken'táksa'te' ne kanéhta.
หันหลังคุยได้เลยเนี่ย
Ne kí:ken skaià:ta kesnonhsà:ke én:katste' tsi entié:na. Ó:nen'k tsi skennen'kó:wa én:ke',
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระตุกแล้วเฮ้ยเฮ้ย
tóka' oskenón:ton aionkení:ken' enwaté:ko'. Takwaterò:rok.
ซ่อนแอบซ่อนแอบซ่อนซ่อนโอ้ ว่าไง เจอแล้ว
Tewakatonhontsóhon aontake'nikonhratihéntho'.
เออวิวเหรอ วิวเหรอ มันหมดแล้วนี่ นี่ไม่ได้อีก เชือดแม่งเบยครับ เราต้องใช้ธนูฟะ เอ้า ชิบหายแล้วมันหนีเลย
Wesà:ken.
Tiok nahò:ten é:ren teiate'nikonhratihà:wate'.
โชโยนาน
Ó:nen tsi enskatién:ta'ne'.
เฮ้ยกูต้องหามันอีกรอบนึง ผมว่านะเปลี่ยนอีกเป็นธนูดีกว่า no ล่าสัตว์เราใช้ธนู นั่นแหละ จึก เออ
Iwahsério, ioiánere'.
Ó:nen entenirò:roke' tsi nahò:ten teiotonhontsóhon.
แดกแม่งครับ เชือด เอื้อเอานั่นเลือดออกก่อนเชือด
Enhsatié:ken'sè:ra' ne iontkarharáhkhwa.
โอ้ มึงเลาะไปหมดเลยเหรอ ไอ้เชี่ยมึงโหดจังวะ อืมคลิปล่าสัตว์มหาภัยแน่ๆทำลายป่าเอ้ยทำลายโลกโอ้เดี๋ยวโดนต้องเลยรักโลกเขาจะร้องเดี๋ยวจะร้อง เดี๋ยวจะหนาวขี้เลยนะ เฮ้ยมึงยังเอาอยู่เหรอ โอ้
Niá:wen.
แล้ว โอ้ ตีนกระต่ายเอามาทำไมเนี่ย
Teiontiatonhontsóhon.
เอามาแดกใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่หรอกแหม โอ้ยมึงเอาไปจบอีกอ่ะ มันไม่จบมันไม่จบ คอลเล็กมีท่าหรือเปล่า ยิงแม่งเบยครับ ยิงอะ ไม่มีแน่ ยิงแม่งเบยครับโดนหรือเปล่าไม่โดนเลยนะครับ แดกแม่งครับได้มาหนึ่งชิ้นแล้ว เนี่ยครับ เฮ้ยโน่นโน่นโน่นยิงแม่งเบยครับ อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 เฟรมเรทตก <gasps> โอ้ยอยู่ในป่าไปเลยที่อันเนี้ยชิบหายเลยนะครับ อันละชิบเป้ง เอ้ยนู่นใช่ไหม ไอ้เราอยู่หนึ่งชิ้น เออไม่เอาอย่า อินาสติก อินาสติกอะไรวะน่ะ งงงง นู่นมันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วโอ้ย กราโตรก เออ นู่น กวาง กวางแสนเนาะตัวน้อย กวางตัวน้อยๆเอาวิ่งดิ เอ๊ะ เอา ไปไหนของมึงอ่ะ โอ้ อ้าวอ้าว วิ่งยิกเลยมึง โอ้ย ขนาดมาก โอ้โหโอ้โห อืมนี่แหละ จุดเอา ไม่ยิงแล้ว โอ้โห เออเอา ตายได้ไงนะ เอ้า มึงกระแทกทิ้งตายเลย เก่งไปไหนวะ เออ มึงเป็นคนหรือเปล่าเฮ้ยศพลอยได้ น้องสน เออไปไหนต่อ ได้เสียงอะไรกิ๊ก ติ๊ก อึก อ่า แดกแม่ง โอ้ ขอหน่อย แดก หมดอีกแล้ว แดกหมดเลยครับ <laughs> มันเป็นคนหรือเปล่าวะ ดูเหมือนไม่ใช่คนเนอะอ๋อแล้วมันคือใคร คน อืม ตลก อ้าว กวาง อ้าว วิ่งไปไหน ไอ้หนู จะวิ่งไปไหน อ้า กวาง โดกตูดกวาง กดตัว F ไว้ โอ้ย โอ้ วิ่งผ่านหน้ากูเลย เอ๊ะจะหมดแล้ว เชื่อเลยวะเนี่ยมันโหดจังวะ งงอีกแล้ว แม่มึงนี่งงทุกอย่าง ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย แนบ โอ้ยเหมือนเสียงดันเจียนเลยเกโอ้ย เชื่ออะไรวะเนี่ย กระตุกสุดท้ายเลย ชิบหายมันมองละ เออ หลับ หลับสบายนะไอ้หนู สคริปต์แม่งเบยครับ ไม่อยากดูครับไม่อยากดูมันเชือดหรอก
Aonhsátká?
ครบแล้ว อ้าว แอ Assassin Animal อ้อลืมเลย เฟลไปทั้งสองอันแน่ อะไรเนี่ย โด กูไม่น่าเลย แม่ง แล้วแม่งก็กระตุกชิบหาย กูอยากจบคลิปแล้ว เอ้ย กูจะจบคลิปแล้วเนี่ย โด โธ่ โธ่ Assassin น้อย ไปให้ไกลสุดขอบฟ้าเลยนะ อ้า อุ้ย หมีแพนด้า เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย เอ้ย ลาหมี ไหน ไหนหมี เห็นหมีหนูไหมเอ้ย เห็นหมี เฮ้ย กูเห็นหมีอยู่ นู่นนู่นนู่นไปนู่นไปนู่น โอ้ย อ่า ได้กลับหมู่บ้านแล้ว <laughs> ได้กลับหมู่บ้านแล้ว ไม่อยากดู รีบจบ รีบจบคลิป โอเค Hunting Lesson บทเรียนนักล่านะครับ ประมาณนั้นที่ผมอ่านออก โอเค ผมก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่ผมค่อยกลับมาเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย